อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ
ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายยายะ เทวานังปิยตันสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามเก ทักขิเนสวะเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสันเต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะประพังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโน อังคุลิมาโรจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนระสา ชลันตา สีลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนแมตะสุตตะกัง ทะชักคัง ปัจฉโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเส ชะทะนัง อาสิ เสสาปาการสันถิตา ชินา นานาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตะทิสัญชาตา พาหิระชัตตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสโตเมสกิจเกนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิ ชินะปัญชเรติ
บทสวดมนต์แผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหัง นิททุกโข โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหัง อเวโร โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหัง อัพยาปัชโฌ โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขี อัตตานัง ปริหรามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
บทสวดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
อิทัง เม มาตาปิตูนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข
อิทัง เม ญาตีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง เม คุรุปัชฌายาจริยานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ คุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง สัพพเทวตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ เทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพเปตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ เปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพเวรีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ เวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพสัตตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ สัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ